โอเคก็ ขอสวัสดี
Tap Nitro twice for super accelerate.
ผมจะมา อยู่ในเกมรถแข่งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนอีกแล้ววะ โอ้ยโอ้ยเกือบชน ผ่านจนได้ โอ้โห ด่านแรก โคตรสั้นเลยว่ะ
ได้แล้วพี่
เดี๋ยวลงมาได้เลย
อ๋อ
โอ้โห ด่านขับรอบเพซีเสภาพเนี่ยนะ
น้องเนี่ยน้องซิ่งเลยน้องซิ่งเลย
ขอกันจับ เกม
ไม่
โอ้ยรถย้ายดูรถแข่ง
พี่ซิ่งอยู่
แล้ว
โอ้พี่ขับยังไงของมันวะ ที่เห็นเกมนี้นะจะแบบขี่ไปสนุกนะ จะขับรถจากประเทศอังกฤษนะ ไปที่ประเทศ พม่านะ ที่ขับที่หนึ่งตอนนี้ก็เพราะว่ารีบไปนะมีธุระที่นั่น รถชนนะฮะเมื่อกี้ ชนขอบกำแพง เรียบร้อยอ้าวเรียบร้อยครับ เพื่อนรีบแบบรถแข่งตอนนี้นะ
เรียบร้อย
เพราะนี่มันก็คือเกมรถแข่งที่แบบเอาสารพิษมาเป็น ในพม่า อ่ะ เส้นทางพม่าอยู่ข้างหน้า
เรียบร้อย
ถึงแล้วพม่า
ไอ
ถึงสักทีพม่า
รถเข็นแต่
แป๊บเดียวนะพม่าในรอบ
ได้แล้วอันนี้ใช่รถแข่งจริงๆนะ ลาหมดเลย
พี่
ระเบิดเลย
ต่อไปนะจะขับอังกฤษ ไปต่างจังหวัดของอังกฤษนะไม่ใช่สาธิตมาแล้วมันเป็นไป
ใน รถแข่ง
นะที่ไปในเกมนะโดยไม่ใช่ มันเป็นที่แบบ
รถแข่ง
ไป
ไม่มี
เฮ้ยเพื่อน
คนอยู่ตั้งนานเลย
นั่งกันมานะไป
อันนี้ใช่รถไหม
อ้าว
มันไม่มีคน
ฮะ
เลย
ดี
ได้อยู่มันไม่มีคน
เหรอ
ทำไมมัน ตรงนี้เลยล่ะ ได้แล้วแต่มันหายไปไหน
นั่นที่การประเทศอังกฤษ
โอ้มันแข็ง
ของพวกมันน่าสนใจเลยเป็นรถแข่ง
ได้แล้ว ได้ไปเลย
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, enemies coming. It's a great day.
เหลือ
พี่ก็เอาไม่อยู่เมื่อกี้แบบซิ่งเกินจนแบบชนล้อจะแตกกระจกแตก คือแบบ
ว่าง
หน้าขาดเลยของพี่ ของพี่หน้าหัก ของพี่หน้าหลุดหลังหลุด แล้วก็ไม่เหลือซากเลยเสาอากาศก็ไม่เหลือ พี่ก็เคยตีลังกา นัดกับเพื่อนจะไป ที่เกม อ้าว ชนเพื่อนฮะเมื่อกี้ พี่ชนเพื่อน พี่ขับชนเพื่อน
เพื่อนเปล่า เดินเดินไป
ชนเพื่อนชักกระจกแตก อ้าวไม่ไหว เมื่อกี้เข้าเส้นชัยแล้วแต่ว่า รถมันบรรทุกเข้าไปข้างหลังแตกกระจก แต่ชนะอยู่ได้
อันนี้หมุน อันนี้
3 ดาว
อันนี้หมุนเต็มเต็มเลย
ได้3 ดาวอยู่เพราะว่า ไปชน
แก้มนั่นเหรอ
ขอรีเพย์แป๊บนึง
รถมันร้องแบบว่า
อ้าวคนสภาพอีกแล้ว
ไม่มีที่โอบเลย
พี่ไม่ได้แกล้งนะ อันนี้พี่ไม่ได้แกล้ง
รถไฟไฟ
อ้าวพี่ชนเพื่อน ใช่ ของไม่สวยงามเดี๋ยวได้
เต็มเป็นสีแดง
อ้าวชนเพื่อนไป2 คน
แกมเอาไปชักชักเร็วมาก เลยอ่ะ
โอ้ขับเร็วมากเลยอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ชนเลย
เดี๋ยวอย่า
เรียบร้อย
รถคันนั้นมันหายไปหมดเลย
อ้าว
รถเต็มขับ รถเต็มขับ เร็วแล้วปืนหาย
อ้าวชนก่อนชนะ
แล้วมันถึงหายไป
ได้3เรีย
รถบรรทุก
ชนก่อนชนะ
รถบรรทุกนี่บ้า
ชนหน้าแตกก่อนชนะโอ้ย
ทำที่ได้เลย
ไทยลงตรงไทยเปลวสวัยไม่ใช่เว้ย
เจริญจุนไทย เจริญจุนไทย
แต่รงตรงไทยเปลวสวัยสวยงามสง่าไม่ใช่เว้ยอะไรวะ เชี่ย มี เล่นมุกบ้าเลยวะเนี่ย ผมบ้าครับผมเป็นคนบ้าครับผมเป็นคนบ้าจริงครับอะไรวะเนี่ย เอา สีแดงมี2 คันนะครับ อะไรวะเมื่อกี้ชนกันเอง ผมไม่ได้ชนสีแดงก็ชนกันเอง
รถบรรทุก
ใช้เครื่องสปีดกัน เวลาผมใช้เครื่องสปีดเนี่ยมันต้องระวังนะ
รถบรรทุกบ้า ลายแดงมันเป็นรถบรรทุกบ้า
สปีดโหลดยังไงเนี่ย อะไรวะนั่น ชนะแล้วดีจังวะ
ชนะ ใจ
ชนะเลยว่ะ
ชนะสมใจ
เงินเท่าไหร่แล้วซื้อรถได้ยังวะ
ชนะใจ
โอเคเหลือดาวอีกอันนึงนะ เอานะ โอเคนะก็ขอปิดคลิปก็เพียงเท่านี้นะขนาดปิดคลิปมันยังพูดวะเลย อะไรวะ